สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณฟังพบกันอีกเช่นเคยแล้วพี่ฝน
ค่ะ โอ้โห Happy Place ของเรามีแต่ความสุขแล้วก็ความสนุกสนาน
อืม
แต่ก็เปี่ยมล้นไปด้วยความรู้เรื่องสุขภาพค่ะ
ถูกต้อง ฟังสบายด้วยค่ะคุณผู้ชม
อ่า โหร้อนๆอย่างนี้นะน้องฟ้า พาเด็กๆที่บ้านไปเล่นน้ำไหม
ปล่อยลงน้ำเลยค่ะพี่ฝนโดดตุ้มตามตุ้มตามอย่างนี้แซ่บหลาย
โอ้ ใช่บอกว่าที่บ้านบางคนเขามีแบบมีแบบเขาเรียกอะไรคลองมีแหล่งน้ำ
เออ ใช่
ที่แบบสามารถเล่นเล่นน้ำได้เนาะเราก็เห็นเด็กๆเขาไปเล่นกันเนาะคลายร้อนแต่ว่าจริงๆมันอันตรายนะน้องฟ้า
ใกล้ๆเนาะ ใช่ อืม อ๋อเหรอตายแล้วเราก็แบบว่าเออเด็กอยู่เย็นๆก็น่าจะแบบโอเค happy
อืม ค่ะเพราะว่าเราเห็นข่าวอยู่เนาะข่าวก็ออกแบบบางทีเด็กไปเล่นน้ำด้วยกันหลายๆคนเงี้ยแล้วแบบมีจมน้ำอย่างเงี้ยอ้าวเห็นเพื่อนจมน้ำปั๊บวิ่งลงไปช่วยจมกันไปหลายคนทีนี้อันตรายเลย
ช่วยอีก ไปและทีนี้ อืมใช่
ร้อนๆแบบนี้นะคะแล้วก็บางทีไปเล่นน่ะห่างไกลพ่อแม่ผู้ปกครอง
อืม
ตกลงไปไม่มีใครรู้อย่างเงี้ยเราจมน้ำมันอันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นเรื่องเด็กจมน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะน้องฟ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะผู้ปกครองก็ต้องให้ความระมัดระวังและใส่ใจนิดนึงค่ะ
อืม ใช่แต่จริงๆเราก็มีวิธีที่แบบ
ทริคง่ายๆค่ะ
ที่ที่จะดูแลตัวเองนะคะจากการจมน้ำด้วยเช่นกันเนาะ
ค่ะ อืม อ่าเริ่มกันที่
เริ่ม อ่า
อย่าใกล้ไหม
อย่าใกล้แหล่งน้ำ
อย่าใกล้ถูกต้องอืม
อ่า เวลาเราเข้าไปใกล้แหล่งน้ำบางทีนะคะมันตลิ่งมันชันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูเนอะ
อ่า
อ่าหรือว่าถ้าเราจะไปเล่นตามแหล่งน้ำจริงๆอ่ะเหมือนกับว่าเอ๊ะลองดูก่อนไหมว่าเขามีธงแดงไหม
ใช่
น่าน้องฟ้าเคยสังเกตไหมว่าแหล่งน้ำมันจะมีธงแดงอ่ะอันตรายห้ามลงเล่นน้ำนะคะหรือว่าตะตลิ่งที่มันสูงชันหรือว่ามันเสี่ยงที่จะลื่นไถลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามอย่าใกล้
เราต้องสังเกตเวลาเราไปทะเลอย่างเงี้ยอืม ใช่ อืม ใช่บางทีเราเห็นมันเหมือนมันไม่ลึกบางทีมัน
ค่ะ
พอไปปุ๊บมันลงเข้าไปเลยค่ะมันแบบว่ามันไม่ได้แบบ
อืม
slope อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอันตรายค่ะแล้วยิ่งเป็นเด็กๆอืม
ใช่บางคนเพราะว่าบางทีเขาก็เตือนไว้แล้วอ่ะเตือนไว้แล้วเราก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะต่อไปก็คืออย่าเก็บค่ะพี่ฝนหมายถึงว่าถ้าเราเห็นเข้าใจอะไปเล่นกันเล่นวงเล่นบอลเล่นอะไรเงี้ยของเล่นหล่นไปในน้ำเสียดายลูกบอลมากๆเออ
อืม ค่ะ อืม ก้มเก็บ ตุ๋ม
แล้วไงคะลูกบอลมันไม่มาหาเราค่ะมันก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วไงอะเราจมสิทีนี้งานเข้า
ตุ๋ม ค่ะ เนาะ ใช่ ใช่คือบางทีเราอาจ่จะเห็นว่ามันใกล้เก็บได้แหละเอาไม้เอื้อมเอื้อมเอื้อมจนสุดเป็นไงคะร่วงลงไปเลยแบบเนี้ย
ใช อืม ใช่ ตกเลยค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเห็นนะคะก็คือให้เรียกผู้ปกครองค่ะหรือว่าผู้ใหญ่แถวนั้นนะคะอย่าไปเก็บเองเด็ดขาดเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ใช่เด็กๆต้องระวังด้วยนะ
ใช
ค่ะผู้ปกครองที่ดูอยู่ก็ต้องดูแลลูกๆด้วยค่ะ
่ ใช่ก็ต้องเตือนนะว่าเอออย่าไปเก็บอย่างนี้ซื้อใหม่ได้นะลูกบอลแต่ว่าชีวิตคนเนี่ยอืม
ค่ะ ใช่ คือบางทีเรา ใช่สำคัญมากเลยเอาชีวิตรอดก่อนปลอดภัยกว่านะคะอืม
ใช่ค่ะ อ่า ต่อไปเป็นอย่าก้ม
อย่าก้มนะคะ
อ่าอย่าก้มอย่าก้มอะไรกะละมังถังแถวบ้านใส่น้ำ
บางทีแบบเนาะถังสูงๆ
ใช่ เราเห็นอะผู้ใหญ่อะมันเตี้ยไงแต่เด็ก่อะมันมองแล้วแบบในมุมมองของเด็กอะมันก็จะสูงพอตกลงไปแล้วไงคะหัวปักค่ะ
ค่ะ ใช อ่า ค่ะ ใช่น่าสลดมากเลยอย่างที่เป็นข่าวนะคะถังน้ำสีฟ้าแบบเนี้ยที่บ้านหลายๆคนต้องมีอ่ะถังน้ำแบบเนี้ยแล้วก็มีแบบรองน้ำไว้แต่ลืมปิดฝา
ปัก ถูกต้อง เห็นบ่อย ใช่ เก็บน้ำอืม
เด็กน้อยเดินผ่านมาเล่นก็อยากเล่นน้ำก็
จูกพลึบ
หัว หัวเนี่ยนะคะ จุ่มลงไปแบบเนี้ยคือน้องก็ไม่มีอากาศหายใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถังน้ำโอเคมีได้แต่คุณต้องหาฝามาปิดให้มิดชิดด้วย
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าป้องกันที่แบบเด็กๆอ่ะจะแบบตกลงไปได้หรือว่าบางทีก้มอะค่ะก้มเล่นน้ำอย่างเงี้ยตกลงไปอันตรายมากเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ควรหาฝาปิดด้วยเนาะ
ใช่แล้วตกไปงั้นเด็กเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะมันแบบ
ใช่ค่ะขาดอากาศหายใจอะเสี้ยวเวลาแป๊บเดียวที่คุณอาจจะหันไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ตะโกนใช่มันแบบ ใช่ อืม
แป๊บเดียวหันกลับมาคือมันก็เกิดเรื่องที่น่าเสียใจได้นะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เอ่อเรื่องแบบเนี้ยต้องระวังด้วยทุกบ้านต้องต้องพยายามป้องกันเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็นะคะอย่างสำคัญคือถ้าผู้ปกครองเนี่ยอยากจะให้ลูกหลานเล่นเราก็ต้องกำหนดพื้นที่ที่ปลอดภัยเนาะอย่างเช่นอ่ะตกลงกันเลยว่าเล่นแค่ตรงนี้คือผู้ปกครองก็ต้องไปดูก่อนว่าแบบพื้นที่ตรงเนี้ยปลอดภัยหรือว่าพื้นที่น้ำตรงเนี้ยเล่นได้ถึงแค่นี้นะ
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม อยู่ในสายตา
ห้ามเอออยู่ในสายตาห้ามคลาดสายตาแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ ใช่ อย่างเด็กเล็กๆเนี่ยควรจะอยู่ในระยะที่ผู้ใหญ่อะเอื้อมถึงอะเวลาเกิดปัญหาปุ๊บเราอะสามารถเอาตัวเองเข้าไปปุ๊บ
อืมอ๋อใช่อันนี้สำคัญ ขวาทัน
คว้าทันอย่างเงี้ยอันเนี้ยปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะสำคัญตอนเนี้ยเด็กๆที่ช่วยเหลือตัวเองได้อะหนึ่งคือต้องระมัดระวังอย่าไปเล่นในที่ที่มีน้ำลึกเนาะผู้ปกครองเองก็ต้องระมัดระวังเด็กหากเด็กเล็กมากๆอย่างเมื่อกี้ที่อาจจะจมน้ำได้เราก็ต้องระมัดระวังมีภาชนะอะไรที่มันมี
อืม ใช่ อืม ฝาเปิดอ่า
เออฝาเปิดก็หาฝามาปิดซะให้ให้มิดชิดแบบที่ไม่แบบเปิดได้ง่ายๆด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงมีอย่างที่น้องฟ้าบอกเมื่อกี้ก็คือมีพื้นที่ให้เขาเล่นน่ะอยู่ในสายตาเราอันเนี้ยปลอดภัยแน่นอนเนาะ
แล้วก็ปิดซะ ให้ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะได้ลูกหลานก็จะได้ปลอดภัยแล้วเราก็จะได้มีความสุขเนาะเล่นกันแค่เอออยู่ในสายตาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเด็กเด็กๆยังไงก็ชอบเล่นน้ำอยู่แล้วแหละเหมือนแบบบางทีหลานพี่เนาะมีเขาเรียกอะไรอะสระสระน้ำแบบที่เป่าลมอะ
อ่า อ๋อต้องมีของต้องมี
แล้วก็ เนาะอยู่แล้วเราก็เฝ้าน้องอยู่อย่างเงี้ยเล่นก็ปลอดภัยคืออยู่ในสายตาเรา
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเรียกว่าอย่าปล่อยให้ตกอยู่ในอะไรอะอันตราย
อันตราย
เนาะทุกกิจกรรมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกันเรื่องการป้องกันเนาะไม่ให้
ใช่ ค่ะ เนาะ การป้องกันเด็กจมน้ำ
ดูแลลูกหลานใช่สำคัญมากเนาะ
ค่ะสำคัญมากเลย
ค่ะแล้วก็พบกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ